ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับมื้อนี้ผมมาพ้องัวงามครับ แม่บักยางไงหัวหลุนขายลูกไปเด้อครับ ลูกผูเขาจะเอาเป็นพอพันธุ์เด้อครับเบิ่งหัวหลุนธรรมชาติบ่คือแต่ง
บ่แต่งครับ
แต่งเนาะครับแต่ว่าละเอียดเลยครับคันบ่เบิ่งคักๆบ่เห็น โอ้ย
หัวแสนกว่าเขาแล้ว
ความสูงนี่ร้อยห้าสิบบวกไปห้าร้อยห้าสิบห้างัวเงินแสนครับนี่ผมพอมันจับอยู่นี่ครับ สุดยอดอีหลีครับ สีบ่มีหม่องตีเลยครับบ่มีหม่องแป้วหม่องด่างเลยครับแดงเข้ม
นั่นน่ะเล็บน้อยมันขาดออกเล็บนั่นฟัง
แม่บักขาม ครับเบิ่งเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังเด้อครับรับประกันแข้งขาให้ภายนอกภายในให้เดือนหนึ่งครับพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ หุ้ยว่าไงครับพี่น้องเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์แม่ไข่เด้อเบิ่งเด้อหัวนอกลางงามได้เครื่องดำเครื่องโบด พูดน่ะขึ้นนอกเจ้าโก้ครับ พอมันจับหูดีเชียงดีผู้ที่เอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ นี่ ผมทายให้เบิ่งลงให้เบิ่งนมนมก็ดีนมซีบ่มีจริง
ครับผมครับ
หางก็ถือว่าบ่เขินมันได้ดอกเลยคอเข้าลงมาอยู่
หามันว่างามปานใด
เออหางหางก็ถือว่าบ่บ่น่าเกลียดหรอกครับก็ถือว่าบ่บ่เขิน
บ่งามปานใด
เลยคอเขา บ่ไปหยังหรอกครับเครื่องดำปื้อๆเด้อครับ พูดอ่ะ โอ้ยมันขึ้นแล้วดีครับแต่ว่าเบิ่งรอจังหวะดีๆว่าสิทับนี่ล่ะ ให้เบิ่งคักๆกันจังสิทับให้ครับคันว่าทับแล้วก็สิว่าทับคันว่าบ่ทันทับก็สิว่าบ่ทันทับ
บ่ทับเด้อบ่
มันขึ้นแล้วมันว่าแต่ว่ามันบ่ทันคักแม่น
ตรงหรอกมันบ่แห้งไหม
มันบ่ทันแห้งเลยบ่ทันทับครับพี่น้องให้มันแห้งๆคักๆกัน
อยากตัวได้ผมไว้ครับ
จังจังสิใส่ให้เด้อพี่น้องเด้อ ผมสิลงราคาให้ใต้คลิป กันพี่น้องสนใจนี่โทรมาโลดผม ขายเลยแลนส่งให้เลยกันได้ราคาครับนั่นล่ะ โอ้งามอีหลียืนเชิดป๊าดเนาะยังออกมาข้างนอกยังเต็มตาครับพี่น้องเด้อ คอขาซ้ำกกผ้ากกตาลครับพี่น้องเหนียวไปเลี้ยงเด้อง่วงเงินแสนนี่เนี่ยครับกันเขาเจ้าบ่จำเป็นเขาเจ้าบ่ขายดิเนี่ย เขาเจ้าบ่ส
แสนสามแล้วไปเขาซื้อมาแสนสามหาพันครับ
แม่นเขาเจ้าบ่สบาย ครับผมผมสิบ่ยาวดอกมีงัวตัวเดียวผมไทยเล่นตัวเดียวเนี่ยครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ